สวัสดีครับ Offroad TV ครับ วันนี้เรามาอยู่ที่งาน Japan Mobility Show 2025 ที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นกันนะครับ แน่นอนการมางานแบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้ 2 ปีเขาจัดครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูนะครับว่าภาพรวมของงานเนี่ยเขามีรถรุ่นไหนรุ่นใหม่ concept car อะไรยังไงที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ แต่ว่าที่สำคัญเลยต้องขอขอบคุณก่อนครับ ค่ายรถทุกค่ายที่เป็นสปอนเซอร์ให้เราครับ รวมถึงสิงห์ด้วยนะครับที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้เรากับการเดินทางในครั้งนี้นะครับ และก็ต้องบอกงี้นะครับว่าสำหรับงานแบบ Japan Mobility เนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับคำว่าโตเกียวมอเตอร์โชว์แต่ทีนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนคอนเซปต์ใหม่อันนี้ก็เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับ ซึ่งที่เป็นการเปลี่ยนคอนเซปต์แบบนี้ ซึ่งภายในงานมันจะมีรูปแบบที่อาจจะมีการคล้ายคลึงกัน แต่ว่าด้วย product ที่มานำเสนอเนี่ยจะแตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งในคำว่า mobility เนี่ยมันไม่ใช่แค่การขับเคลื่อนหรือการเดินทางอย่างเดียว แต่มันคือภาพรวมของทั้งระบบรวมถึงเรื่องของวิสัยทัศน์ในเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์ของญี่ปุ่นด้วยนะครับ แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาเห็นอะไรกันภายในงานนี้บ้าง เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ แล้วก็บูธที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือบูธของ Mitsubishi ครับ แน่นอนพอมาถึง Mitsubishi เนี่ยสิ่งที่หลายคนนึกถึงนั่นคือ Delica Mini คันนี้นี่เอง ซึ่งคันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราก็ได้เห็นมาใน หลายครั้งหลายอีเวนต์แล้วนะครับ ซึ่งคันนี้ก็ถือว่าเป็น รถทรงกล่องเป็นสไตล์แบบ K-car ที่คนญี่ปุ่นเขาจะชอบมาก เพราะว่ามันสามารถปรับพื้นที่ห้องโดยสารใช้งานได้อย่างหลากหลาย แล้วก็มีชุดแต่งแรงต่างที่ทำให้แบบดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น อย่างคันนี้เองเนี่ยเขาก็ตกแต่งในสไตล์แบบเป็นกราฟิกเป็นอะไรต่างๆเข้ามานะ มีการทำเป็นหิมะติดที่ล้อไว้ด้วยนะครับ แล้วก็พาเข้ามาดูข้างในครับ บูธเขาค่อนข้างใหญ่เลยนะ เราจะเห็นว่าในส่วนของเสาจะเป็นในสไตล์แบบเหมือนเป็นถ้ำๆนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นคอนเซปต์ที่เขาอยากจะสื่อถึงว่าไม่ว่าจะเป็นเส้นทางที่ยากลำบากขนาดไหนเนี่ยมิตซูบิชิเนี่ยจะพาคุณฝ่าฟันทุกอุปสรรคไปได้อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งอย่างคันนี้นะฮะมาถึงก็เป็น Delica D5 ซึ่งเป็นรถทรงกล่องอีกทรงหนึ่งแต่ว่าก็จะรองรับในการใช้งานที่หลากหลายไปกลายเป็นรถอเนกประสงค์ฮะสไตล์แบบ MPV เนี่ยแหละครับ แต่คันนี้ก็มีจำหน่ายแค่เฉพาะจากในญี่ปุ่นเท่านั้นเองนะครับ ถัดมานะฮะก็จะเป็น Delica Mini เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็น Delica Mini ที่เป็นตัว standard นะครับ เราจะเห็นว่าแม้ว่าจะเป็นรถเล็กเป็นไซส์ขนาด K-car อะไรต่างๆ พวกนี้เราจะเห็นว่าจะมีพวกเซ็นเซอร์ที่เป็นพวกกล้องรอบคันอะไรต่างๆ พวกนี้เอาไว้นะครับ ซึ่งถือว่ามันเป็นออปชันในการใช้งานโดยปกติกันอยู่แล้วนะครับ แต่คันที่เป็นไฮไลท์นะครับที่อยากจะให้เห็นที่สุดก็คือคันด้านหลังนู้นครับ คันนี้นี่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเขาเลย นี่ก็เป็น Concept car ของเขานะครับ ชื่อเก๋ไก๋มาก ชื่อว่า Elegant Concept นะครับ ซึ่งมาจากความสง่างามนะครับคำว่า Elegant ที่เขามีเนี่ยนะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นคอนเซปต์ที่ออกแบบมาเพื่อให้ลุยได้ในทุกอุปสรรคเลยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นรถในสไตล์แบบ SUV แต่คันนี้เนี่ยเขาบอกว่า ในการออกแบบของเขาเนี่ยสร้างมาเพื่อให้เป็นรถพลังงานแบบ Plug-in Hybrid นะครับหรือว่าเป็น PHEV นั่นเองนะฮะซึ่งตัวนี้เขาบอกว่ารองรับเชื้อเพลิงแบบ carbon neutral ได้นะฮะซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะ carbon neutral พวกนี้มันเป็นแบบลักษณะไหนนะฮะแต่ว่าตัวนี้จะมีเป็นแบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับแล้วก็จะเป็นแบบระบบขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะครับ เป็นระบบทั้งตัว AYC นะฮะแล้วก็เป็น Super All Wheel Drive Control ของ Mitsubishi โดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งลักษณะของตัวถังเนี่ยไปจนถึงตัวพ่วงลากตัวนี้เป็นการออกแบบมาในคอนเซปต์เดียวกัน ซึ่งเขาออกแบบมาให้เป็นลักษณะแบบทรงแคปซูลนะครับซึ่งก็จะมีทั้งเหลี่ยมเส้นตรง แล้วก็มีเส้นโค้งต่างๆ ซึ่งทำให้รถคันนี้มันมีจุดดึงดูดหลาย ๆ อย่าง แล้วก็มีความน่าสนใจมาก ๆ อย่างตัวถังที่เราเห็นแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเวลาเราเห็นรถยนต์ที่เป็นต้นแบบเนี่ย เวลาผลิตจริงมันอาจจะไม่ได้แบบเหมือนกับตัวต้นแบบกันทั้งหมด แต่เราก็จะได้เห็นว่าแนวทางในยุคหลัง ๆ ของ Mitsubishi เนี่ยเวลาทำรถต้นแบบมา เวลารถที่เป็น production จริงเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกับรถที่เป็นต้นแบบมากด้วยเหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็พอเราเห็นตัวถังแบบนี้แล้วใช่ไหมเห็นลายล้อแบบนี้แล้วนะ <laughs> แต่ลายล้อแบบนี้ถ้าผลิตจริงอาจจะยากซะหน่อยนะ ให้เป็นคอนเซปต์แบบนี้ก็แล้วกัน คันนี้ข้างๆกัน หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะฮะ นี่คือความภาคภูมิใจของทีมมิตซูบิชิรวมถึงทีมมิตซูบิชิประเทศไทยด้วย เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ได้แชมป์มานะครับจากการแข่งขัน Asia Cross Country Rally ที่ประเทศไทยนะครับชัยพรเป็นคนขับนะครับกับคุณพิรพงศ์นะฮะคันนี้เนี่ยก็ผ่านการแข่งขันมาแล้วนะฮะญี่ปุ่นเขา happy มาก และส่วนสำหรับคันนี้นะฮะเวลาเขาจะโชว์อย่างเงี้ยเอียงๆให้ดูอย่างนี้เลยนะ เพื่อจะแสดงให้เห็นว่าด้วยระบบการขับเคลื่อน4ล้อ เรื่องของความทรงตัวเรื่องของอะไรต่างๆ มันเป็นรถที่สามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายจริงๆ พอถัดจาก Delica D5 นี่นะครับก็มีอีกหนึ่งรุ่นที่ต้องพูดถึงนั่นก็คือ Outlander PHEV ในบ้านเราก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยโดยเฉพาะ Mitsubishi เนี่ยพัฒนารถอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า เขามีตัวพัฒนาที่เป็นไฟฟ้าอยู่เยอะด้วยเหมือนกัน แต่ตัวที่ตอบโจทย์กับการใช้งานมากที่สุดเนี่ยก็มาตกอยู่ที่ตัว PHEV หรือว่าตัวที่เป็น Plug-in Hybrid อย่างนี้นี่เองนะครับเนี่ยแหละครับทั้งหมดนี้นี่คือรถทุกรุ่นทุกคันที่อยู่ในบูธของ Mitsubishi นะครับภายในงาน Japan Mobility Show 2025 ที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นเอาละครับนี่ก็คือทั้งหมดภายในบูธของ Mitsubishi นะครับภายในงาน Japan Mobility Show 2025 นะครับเอาละครับนี่ก็คือทั้งหมดภายในบูธของ Mitsubishi นะครับภายในงาน Japan Mobility Show 2025 นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับให้กับ Offroad TV กันด้วย แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยครับกับสิงห์นะครับเอาละครับวันนี้ Offroad TV ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะฮะสวัสดีครับ